ในคลิปนี้มาพบกับการแข่งขันของแก๊ง zoonomaly นั่นก็คือการแข่งขันกระโดดจากดวงจันทร์สู่โลกของเรานะครับทุกคน เราต้องมาดูกันนะครับว่าในแก๊ง zoonomaly จะมีตัวไหนที่สามารถกระโดดได้ไกลที่สุดไปถึงโลกของเราเลยนะครับทุกคน แต่ว่าก่อนอื่นแก๊ง zoonomaly มีปริศนามาอีกแล้ว นั่นก็คือ 26 ลบ 14 เท่ากับเท่าไหรเอ่ย26 ลบ 14 เท่ากับเท่าไหรสำหรับใครรู้คำตอบอย่าลืมคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับทุกคนช่วยไขปริศนาให้กับแก๊ง zoonomaly ด้วยนะครับทุกคน ส่วนใครคิดว่าตอบถูกก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้กับพี่เจฟลีด้วยนะครับ เรามาดูการแข่งขันกระโดดจากดวงจันทร์สู่โลกกันเลย Let's go สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้แก๊ง zoonomaly ก็พร้อมแล้วนะครับทุกคนที่จะมาแข่งขันกันนะครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่บนดวงจันทร์นะครับ โอ้โห ดวงจันทร์โคตรใหญ่เลย แล้วก็แก๊ง zoonomaly ก็จะมากระโดดจากดวงจันทร์สู่โลกนะครับทุกคน โอ้โห ว่าแต่โลกของเราอยู่โคตรไกลเลย โอ้โหแล้วจะมีตัวไหนที่จะสามารถกระโดดถึงไหมเนี่ย โอ้โหต้องมาให้กำลังใจไอ้พวกแก๊ง zoonomaly กันเลย เรามาเริ่มต้นจากตัวแรกเลยนะครับทุกคนที่จะกระโดด
ฉันอาสาเป็นคนแรกละก่อน ฉันคือหมีขายาวฉายานักวิ่งระดับโลก
นี่คือโลกของจริงเลย อ่ะจึ๊บโอเค 3 2 1 ไปวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โหทุกคนว่ามันจะกระโดดถึงไหมเนี่ยดูวิ่งโคตรช้าแล้วก็กระโดดโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยถึงไหมถึงไหมชื่อโอ้โห ดูมันว่ามีความใกล้เคียงที่จะถึงนะครับ แต่ว่า
ช่วยฉันด้วย
เพื่อนโอ้โหและแล้วก็หล่นลงมาอยู่ข้างล่างนะครับทุกคนโอ้โหกระโดดไม่ถึงนะครับสำหรับตัวแรกไอ้เจ้าหมีนะครับอ่ะตัวถัดมากันเลยนะครับ นั่นก็คือไอ้เจ้าวัวนะครับทุกคน
แกต้องดูฉันนี่ฉันสามารถร่องลอยบนอวกาศได้แบบว่าสบายๆเลย เพราะว่าอวกาศนี้ไม่มีแรงโน้มถ่วง
กระโดด ตัวนี้รู้สึกว่ากระโดดสูงนะครับทุกคน แต่ว่า อะไรมันเนี่ยอีกนิดนึงโอ้ยไม่ถึงเหมือนกันนะครับทุกคนโอ้ย
เฮ้ยฉันนึกว่าแกจะถึงนั่นนี่ไอ้เจ้าวัวโอ้ยฉันไม่ถึงหรอกฉันโดดได้แค่นี้เอง
โอ้ตัวที่สองของเราไม่ถึงนะครับ ตัวต่อมานั่นก็คือไอ้เจ้าช้างนะครับทุกคนช้างกลายพันธุ์อ่ะมาฮะช้างกลายพันธุ์พร้อมที่จะกระโดด 3 2 1 ไปวิ่งชึบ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 ตึ๊บเฮ้ยเฮ้ยมีหวังครับช้างช้างมีลุ้นมีลุ้นถึงไหมเฮ้ยเฮ้ยถึงไหมชึบเย้ โอ้ยไอ้เจ้าช้างสามารถกระโดดจากดวงจันทร์สู่โลกได้เป็นตัวแรกเลย
ฉันคือผู้ชนะคนแรก
โอ้ my god นี่คือโลกนะครับทุกคนก็จะมีบ้านนะครับทุกคนมีบ้านไหมเนี่ยมีแต่อะไรก็ไม่รู้ครับทุกคน อย่างน้อยมันก็สามารถกระโดดถึงโลกของเราได้นะครับทุกคนมาตัวถัดมานะครับที่จะกระโดดนั่นก็คือเป็นไอ้เจ้าปาปิลันยา
ฉันต้องไปตัวถัดไปที่จะต้องกระโดดไปถึงโลกไอ้พวกมนุษย์ฉันอยากจะกินเนื้อมนุษย์เป็นอาหารจังเลย
ตัวถัดมาของเราครับคือไอ้เจ้าปลาปิรันย่า3 2 1ไป ตื้อวิ่งวิ่งกระโดดฟืบยังไงถึงไหมถึงไหมถึงไหม ชื่อโอ้ยเฮ้ยนิดเดียวเอง
โอ้ยนิดเดียวฉันก็จะถึงโลกมนุษย์แล้วโอ้สุดท้ายฉันต้องมาเจอกับไอ้พวกนี้เอ้ยนี่แน่แกนี่
สรุปแล้วนะครับไอ้เจ้าปลาก็กระโดดไม่ถึงนะครับทุกคน ตัวถัดมาเลยนะครับนั่นก็คือไอ้เจ้ายีราฟคอตกนะครับ
แฮ่แฮ่ไอ้พวกนั้นกระจอกโว้ยดูฉันนี่ดูฉันสก่อนขายาวได้เปรียบเจิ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 บ
โอ้โหขาแค่ยาวอย่างเดียวนะครับแต่ว่าวิ่งช้าอะ กระโดดเอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหได้แค่ครึ่งเดียวนะครับทุกคนโอ้ยบายความฝันของฉันฉันจะอยากเข้าไปในโลกโอ้โหเรียบร้อยนะครับสรุปไอ้เจ้ายีราฟคอยาวก็ไม่สามารถกระโดดขึ้นโลกของเราได้นะครับกระโดดไม่ถึง อ่ะตัวถัดมานะครับนั่นก็คือไอ้เจ้าสลามนะครับทุกคน
เฮ้ฉันคือของเร็วที่สามารถล่องลอยบนอากาศได้แบบสบายๆเลย
ไปเลยจื กระโดด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีหวังครับทุกคนมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น ชื่อถึงไหมถึงไหม ชื่อโอ้ยนิดเดียวจริงๆนะครับโอ้ยสำหรับไอ้เจ้าสลามนะครับทุกคนเกือบจะถึงนะครับโอ้โหนิดเดียว
โอ้ยอะไรวะเนี่ย ไอ้เจ้าสลามแกก็ไปถึงเหมือนกันนี่หว่าโอ้โหแกก็จอบเหมือนกับฉันนั่นแหละ
ตัวถัดมาเลยนะครับนั่นก็คือไอ้เจ้ากระต่ายขี้อายนะครับชอบปิดตา
เฮ้ยฉันจะโชว์ให้ดูว่า
กระต่ายบนดวงจันทร์นี่คือเป็นอย่างไร กระต่ายบนดวงจันทร์นะครับอ่ะมาชื่อวิ่งวิ่งวิ่งกระโดดเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระต่ายมีลุ้นกระต่ายมีลุ้นถึงไหมถึงไหม ถึงไหมถึงไหมชื่อโอ้โหนอ กระต่ายบนดวงจันทร์นิดเดียวเหมือนกันนะครับทุกคนก็เกือบถึงนะครับทุกคนแต่ว่ายังไม่ถึงนะครับสำหรับไอ้เจ้ากระต่ายดวงจันทร์นะครับโอ้
ยนิดเดียวเองโถเอ้ยฉันเกือบจะได้เข้าไปในโลกของมนุษย์แล้ว
ต่อมาเลยนะครับนั่นก็คือไอ้เจ้านกกระจอกเทศจมูกยาวนะครับ
ฉันคือตระกูลนกฉันก็ต้องวิ่งได้สิวะ
แต่ว่าปีกของมันไม่มีนะครับทุกคนยังไง เดินเดินเดินโอ้โหเดินก็ช้านะครับอยู่ในโลกของเราอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่กระโดดอะจึง เอ้ยโอ้โหไอตัวนี้คือ ไม่มีความหวังเลยนะครับทุกคนโอ้ยเลยวันนี้ช่วยฉันด้วยเพื่อน
แกมาอยู่แก๊งเดียวกับฉันเลย
ก็ไม่รอดนะครับทุกคนสำหรับตัวไหนที่แพ้เดี๋ยวจะเอาไอ้ dogday ไปกินพวกมันให้หมดเลย ต่อมานะครับนั่นก็คือไอ้ลิงอวกาศนะครับ
ฉันนี่แหละคือความหวังของแก๊งลิงวานอน แกดูนี่นี่เป็นไง
การวิ่งของฉันก็กินขาดแล้ว อยู่ไหนเอ่ยโลกของเรามองไม่เห็นครับอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อึดอะตืบโอ้ยยังไงว่ายน้ำไปนี่แน่นี่แน่ นี่ไง ถ้าว่ายน้ำแล้วเนี่ยไม่ โอ้ no ฉันหลุดมาออกจากอวกาศแล้วรถเนี่ยโอ้ หลุดจากอวกาศแล้วครับทุกคนมาอยู่ตรงนี้เลยโอ้ไอ้เจ้าลิงก็ไม่ผ่านนะครับ ต่อมาเลยครับนั่นก็คือไอ้เจ้ากิ้งก่านะครับทุกคน
เฮ้กระจอกจังเลยไอ้พวกนี้ แกดูฉันให้ดีๆ
3 2 1ไปชึบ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  กระโดดจึงอุ้ยทุกคนกระโดดไม่ตรงอุ้ยโลกอยู่ตรงนี้เอ้ยเอ้ยถึงไหมอะ ชื่ออุ้ยเกือบถึงนะครับทุกคนแต่ก็ไม่ถึงแล้ว
โอ้ยอีกนิดเดียวเองเฮ้ยจะเกือบจะถึงนั่นนี่โอ้ย
ไอ้เจ้ากิ้งก่าเกือบจะถึงนะครับแต่ก็นิดเดียวไม่ถึงนะครับโอ้ยตัวถัดมาก็คือไอ้เจ้าโคอาล่านะครับอ่ะโคอาล่าพร้อมโอ้ โคอาล่าวิ่งโคช้าเลย
เฮ้ยอย่ามาดูถูกกันแบบนี้ แกยังไม่ได้เห็นฉันกระโดด ฉันจะเข้าไปในโลกเอ้าอยู่นี่เหรอ
โอ้ยต้องปีนตรงนี้นะครับชึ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 บปีนแล้วก็เตรียมพร้อมเตรียมพร้อมโคอาล่าเตรียมพร้อม3 2 1ไปเลยโคอาล่ากระโดดโอ้ยรู้สึกว่า มันน่าจะกระโดดอยู่กับที่ปะเนี่ยโคอาล่าโอ้ไปเจอแก๊งเพื่อนของแกเลยไม่ จึ๊บอ้าวถึงพื้นแล้วเหรอ เรียบร้อยนะครับไอ้เจ้าโคอาล่าก็ไม่รอดนะครับ มาอยู่กับแก๊งเพื่อนๆของแกโอ้โหตอนนี้มีแค่ไอ้เจ้าช้างตัวเดียวที่ถึงนะครับทุกคน ต่อมานะครับนั่นก็คือไอ้เจ้าหมาจิ้งจอกนะครับเอ้ยไม่ใช่ไอ้ตัวนี้มันคือแมวเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่าระยะอยู่ตรงไหนจะได้ถูกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้โอเคอยู่ตรงกลางตรงนี้คือตรงกลาง
เดี๋ยวเตรียมให้ดูฉันจะโชว์ให้ดูฉันเคยเป็นที่หนึ่งในการวิ่งมาก่อนไปเลย speed เต็มที่เอ้ยอะตืบ
เฮ้ยยังไงยังไงไอ้เจ้าหมาจิ้งจอกหมาจิ้งจอกถึงไหม ถึงไม่ถึง เฮ้ยไม่ถึงนะครับทุกคนเอ้ยไอ้เจ้าหมาจิ้งจอกโอ้โห ก็คือมันน่าจะกระโดดสูงอยู่ทำไมมันไม่ถึงวะเนี่ย เจ้าจิ้งจอกก็ไม่ถึงเหมือนกันนะครับ
โอ้มาอยู่แก๊งเดียวกันเลยไอ้กระจอกเอ้ย
อ่ะงั้นก็ต้องดูไอ้เจ้าแมวแมวไม่มีฟันบ้างเอาอยู่ไหนอยู่ไหนโลกของเราเอาอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยวขอวัดระยะก่อนนะครับทุกคนงั้นเราจะกระโดดประมาณนี้แล้วกัน ชึบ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 โอเค พร้อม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 ถอยหลังก่อนถอยหลังก่อนชึบ3 2 1ไปชึบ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 จึ บกระโดดยังไงถึงไหมถึงไหมไอ้เจ้าแมวของเราโอ้ยไม่ถึงแล้วครับทุกคนแมวโอ้โนจะไม่ถึงแล้วหรอเนี่ย แมวไม่ถึงนะครับทุกคนเอ๊ะหรือว่าเรากระโดดผิดพลาดวะเนี่ยปกติวิ่งแข่งไอ้เจ้านี้คือไอ้เจ้าแมวคือไม่ธรรมดานะครับ เดี๋ยวขอทดสอบแมวอีกรอบหนึ่งหน่อยนะครับทุกคนยังคาใจอยู่ว่ามันไม่ถึงจริงๆหรอเนี่ยไอ้เจ้าแมวเนี่ยอ่ะ ขอลองอีกรอบหนึ่ง เอ๊ะ อยู่ไหนเอ่ยตรงไหนนะไอ้เจ้าแมวตรงไหนนะ ชึบๆตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ระยะอยู่ประมาณนี้โอเคผมจะกระโดดตั้งแต่อยู่พื้นแล้วกัน เตรียมพร้อม3 2 1ไปชึบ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 3 2 1กระโดดจึ๊บ ต้องกระโดดจากพื้นถึงไหม ถ้าเรากระโดดจากพื้นเฮ้ยมีลุ้นครับทุกคนมีลุ้นมีลุ้นถึงไหม ชึบโอ้โหถึงอยู่นะครับทุกคนโอ้โหแสดงว่าเรากระโดดผิดพลาดโอ้โห นึกว่าจะไม่ถึงซะแล้วที่จริงฉันกระโดดได้ไกลกว่าพวกแกนั่นเนี่ยโอ้โหสรุปแล้วไอ้เจ้าแมวมีฟันนี่คือกระโดดถึงนะครับทุกคนเฮ้ยเราจะต้องกระโดดประมาณแถวๆนี้นะครับทุกคนงั้นก็ต้องตัวต่อมาขอเป็น ไอ้เจ้าตัวแมวเมื่อกี้ครับทุกคนไอ้แมวไม่มีฟัน เอ๊ะแมวไม่มีฟันของเราอ่ะจึ๊บขอแก้มือให้กับมันใหม่หน่อยนะครับ ชึบจึ๊บ แฮ่แฮ่แฮ่ฉันว่าละมันคุ้นๆที่จริงฉันต้องถึงหน้า โหย เราต้องกระโดดตั้งแต่ตรงพื้นนะครับห้ามเหยียบกระโดดโอเค3 2 1ไปชึบชึบชึบแถวๆนี้แหละกระโดดจึ๊บ ไปไงโอ้โห รอบนี้ฉันไม่พลาดหรอกฉันต้องเข้าไปในโลกให้ได้เลยจึ๊บจริงด้วยเฮ้ยไอ้เจ้าแมวนะครับทุกคนกระโดดถึง โอ้ยผิดพลาดนะเนี่ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บนี่3ตัวแล้วครับทุกคนที่กระโดดถึงนะครับแล้วก็มีตัวไหนบ้างนะที่วิ่งเร็วๆเมื่อกี้ที่วิ่งไปละ ยังไม่ถึงเจ้ากระต่ายใช่ไหมกระต่ายวิ่งละเดี๋ยวขอทดสอบกระต่ายใหม่รอบหนึ่งนะครับทุกคนไอ้เจ้ากระต่าย ชึบ มีกระต่ายนะครับที่วิ่งเร็วนะครับโอเคชึบอยู่ประมาณนี้โอเค เจ้ากระต่ายก็มีสิทธิ์นะครับที่จะถึงโลกของเราโอเค3 2 1ไปเจ้ากระต่าย มันต่อจากนี้สิวะกระโดดจึ๊บนี่ยังไงเจ้ากระต่ายมีลุ้นนะครับทุกคน ถึงไหมถึงไหมถึงไหมเอ๊ะน่าจะถึงนะครับเนี่ยเย้โอ้ยที่ไหนได้ฉันถึงอยู่นี่หว่าโถ่เอ้ยฉันกระโดดผิดจุดเฉยๆโอ้ เจ้ากระต่ายเป็นตัวที่4นะครับที่ถึงโลกนะครับทุกคน เอ๊ะตัวไหนบ้างเอ่ยตอนนี้เหลือแค่2ตัวนะครับทุกคนอ่ะ และตัวถัดมากันเลยนะครับ นั่นก็คือไอ้เจ้าแมงมุมนะครับทุกคน ชืบอ่ะ แมงมุมเป็นไงวิ่งอ่ะจึ๊บจึ๊บจึ๊บโอ้โหก็อาจจะมีลุ้นอยู่นะครับโอเค3 2 1ไปเลยเจ้าแมงมุมฉันจะปล่อยใยให้ดูกระโดด แมงมุมมีลุ้นไหมแมงมุมของเรา ชึบชึบเอ๊ะมีลุ้นมีลุ้นมีลุ้นแมงมุม ชึบถึงไหมเอ้ยเย้แมงมุมถึงด้วยนะครับโอ้โห
ในที่สุดฉันก็รอดแล้วเว้ยเข้ามาในโลกมนุษย์ได้แล้วโอ้ยอุ้ยนี่เน่เขาตบหนึ่งที
โอ้แมงมุมก็ถึงนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นผู้ดูแลสวนสัตว์ของเรา อยู่ไหนนะโลกของเราเดี๋ยว <laughs> อยู่ตรงไหนเอ่ยเดี๋ยวขอวัดระยะก่อนนะครับอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ ชึบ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 แถวๆนี้ใช่ไหมโอเคตรงนี้แหละ โอ้ยเป็นการกระโดดที่ผิดพลาดนะครับโอเค3 2 1ไปเลยชึบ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 กระโดด
เฮ้
ฉันบอกเลยนะว่าแค่นี้สบายมากในการกระโดดเข้าไปในโลกของมนุษย์
จืบ และแล้วไอ้ตัวผู้ดูแลสวนสัตว์ก็สามารถเข้ามาในโลกมนุษย์ได้เฮ้สบายมากๆเลยโอ้นี่เลยนะครับผู้ที่ผ่านเข้ามานะครับอ้าวหมดแล้วเหรอเนี่ยแต่ที่จริงนะครับเดี๋ยวลองแก้มือให้กับพวกนี้หน่อยแล้วก็มีตัวไหนบ้างที่วิ่งเร็วไอ้เจ้าปลาไอ้เจ้าปลา มีโอกาสนะครับที่จะวิ่งถึงโลกของเรานะครับโอเคขอแก้มือให้เจ้าปลาหน่อย ชื่อปลาปีรัญญาของเราต้องไอตัวที่มันวิ่งเร็วๆหน่อย3เดี๋ยวขึ้นด้านบนหน่อยชึบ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 อีกนิดนึงชึบ3 2 1ไป ชึบชึบชึบกระโดดนี่ยังไงไอ้เจ้าปลาถึงไหม ชึบไอ้ปลามีสิทธิ์แต่ก็โอ้ยเฉียดฉิวนิดเดียวนะครับไอ้เจ้าปลาเกือบถึงโอ้เฮ้แกก็ยังไม่ถึงอยู่ดีไอ้เจ้าปลาเอ้ยโอ้ยเขาดูหน่อยเอ้ยแล้วก็มีไอ้ตัวกิ้งก่านะครับทุกคนที่วิ่งเร็วอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็มีโอกาสที่จะถึงนะครับโอเคมาขอลองไอ้กิ้งก่าอีกหนึ่งรอบหมดหรือยัง น่าจะมีแค่นี้ครับทุกคนตัวที่วิ่งเร็วนะครับ ต้องมาลุ้นไอ้ตัวสุดท้ายของเราคือไอ้กิ้งก่านะครับที่จะ วิ่ง3 2 1ไปชึบชึบเดี๋ยวเบรกก่อนเบรกก่อนเพื่อนเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่3 2 1ไปจึ๊บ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 ตรงมาเนี่ยตื้อโอ้ยเฉียงนิดนึงนะครับทุกคน ลุ้นกิ้งก่าถึงไหมกิ้งก่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีลุ้นมีลุ้นนิดนึงชึบแย่โอ้ยฉันว่าแล้วฉันต้องกระโดดถึงฉันไม่เคยยอมแพ้ใครอยู่แล้ว
โอ้ไอ้กิ้งก่าถึงจริงๆนะครับทุกคนไอ้ตัวไหนที่วิ่งเร็วหน่อยมันก็จะกระโดดถึงนะครับแล้วก็ตัวที่วิ่งเร็วหมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วนะครับทุกคนที่เหลือคือวิ่งช้าคนละวิ่งช้าแล้วก็ไอ้เจ้าลิงก็น่าจะวิ่งช้าอยู่นะครับทุกคนไอ้เจ้าลิงของเราไอ้อะไรวะกิ้งก่า โอเคครับทุกคนส่วนพวกที่แพ้กันเหรอแฮ่แฮ่แฮ่ไอ้อยู่ข้างล่างนี่นะเดี๋ยวขอไปเช็คพวกที่ชนะก่อน ชืบนี่คือโฉมหน้าเอาเดี๋ยวกลับไปเข้าไปในนี้ก่อนนี่เขาปรากฏของฉัน และนี่ก็คือโฉมหน้าของผู้ชนะนะครับทุกคนเย้โอ้ยก็เยอะอยู่นะครับน่าจะครึ่งๆเลยนะเนี่ย ก็จะมีไอ้เจ้าแมงมุมมีช้างมีไอ้เจ้าแมว2เวอร์ชั่นเลยเจ้ากระต่ายผู้ดูแลสวนสัตว์แล้วก็ไอ้เจ้า กิ้งก่านะครับทุกคนเป็นผู้ที่เอาชีวิตรอดส่วนผู้ที่ไม่รอดงั้นเหรอเดี๋ยวขอไปจัดการมันก่อน ชึบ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 
สำหรับตัวไหนที่ไม่รอดแล้วก็แกต้องโดนกิน ได้เวลากินเนื้อสัตว์แปลกประหลาดแล้ว เดี๋ยวจะเอาไอ้เจ้า dogday ไปกินมันนะครับทุกคน ชืบหาโอ้ยเยอะเลยนะครับเนี่ยแต่ว่ามันก็มีตัวที่ผ่านไปอยู่นะครับ ขอเก็บหน่อย ส่วนไหนบ้างนะที่ผ่าน ชืบไอตัวที่วิ่งผ่าน ก็จะมีไอเจ้า ตัวปลาชืบไอเจ้ากระต่าย เอ๊ะสลาม เอ๊ะทุกคนสลามผมก็ว่าน่าจะวิ่งถึงไหมเอ่ยไอเจ้าสลามชืบ ชืบอันนี้วิ่งถึงครับชืบเอ้ยไอเจ้าปลาไม่ถึงนี่หว่า เหลือแค่นี้เหรอ มาไอเจ้า dogday มากินพวกมันหน่อยสิ ได้เลยลูกพี่ ยังไง เอ้า dogday เกิดมาก็โดนพวกมันกินเลยเหรอเฮ้ยไม่ใช่สิ แกต้องไปกินพวกมันไม่ใช่พวกมันกินแก ชืบไอ้เจ้า dogday ของเรา แฮ่แฮ่แฮ่ฉันจะกินแกไม่กระโดดโอ้ยร้องเสียงดังมากเลย ไม่แน่กินได้หมดเลย แล้วก็ กินให้หมดเลย กินให้หมดเลยนี่แน่ ไม่แน่กินให้หมดไม่แน่แพ้ต้องโดนฉันกินเว้ยเรียบร้อยโอ้โหแล้วเราจะขึ้นไปดวงจันทร์ได้ไงครับเนี่ยโอ้ดวงจันทร์โคตรสูงเลย แต่ว่าผมว่ากระโดดไปที่โลกดีกว่า ต้องเจอกับนี่หมัดของวันแมนพันนะครับ3 2 1ไปจุ๊บวิ่ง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 กระโดดถึงไหมถึงไหมกระโดด กระโดดไปถึงนะครับ ไอรอนแมนของเราบินไปเลยนะครับ ไอรอนแมนของเราชึบบิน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 เข้าไปในโลกบิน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 ขึ้นมาในโลกเจอแล้วได้ไง พวกที่ผ่านด่านอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวคือสลามนะครับไม่แน่ใจว่ามันจะวิ่งผ่านหรือเปล่ามาขอลองสลามหน่อย อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเราอยู่ไหนวะเนี่ยชึบชึบเอาเดี๋ยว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 เพื่อนทำไมอยู่ตรงนี้วะเนี่ยเอ้ยเราลงมาข้างล่างได้ไงวะเนี่ยขึ้นไปก่อน อยู่ไหนหน้าอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ เข้าไปนี้ก่อนเข้าไปเข้าไป ชึบ โอเค และอีกหนึ่งตัวสุดท้ายนะครับที่จะมาทดสอบว่าจริงๆแล้วมันวิ่งผ่านหรือไม่ไอ้เจ้าสลามนะครับ ชึบชึบ นั่นก็คือแกนะเพื่อนโอเคเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมชึบ3 2 1ไป โอ้วิ่งเร็วนะครับเนี่ยกระโดด เฮ้ยไอ้เจ้าสลามจริงๆแล้ว ไอ้เจ้าสลามตัวนี้
จริงๆแล้วฉันคือผู้ที่รอดชีวิตนี่นา
จริงด้วยนะครับรวมกับไอ้เจ้าสลามด้วยนะครับทนที่สามารถวิ่งจากดวงจันทร์สู่โลกได้นะครับวิ่งกระโดดนะครับนี่โฉมหน้าผู้ที่ผ่านนะครับ ก็ประมาณนี้เลย โอเคนี่เลยนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับทุกคนกดไลค์กดติดตามให้กับพี่เจฟลีด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย